โอเค ที่เราเอาฟางมากลบต้นกล้วย ก็เพราะว่าเราต้องการที่จะดูแลต้นกล้วย ช่วงนี้เป็นช่วงของอากาศค่อนข้างจะร้อน เมื่อร้อนแล้วเนี่ย ทำให้ดิน ต่างๆตัวเนี้ย บริเวณตัวเนี้ยมันจะแข็ง แล้วก็ทำให้การ ดูดซึมอาหารนี่มันยากเพราะน้ำไม่สามารถที่จะ เข้าไปซึมซับได้ วิธีเดียวที่สุดก็คือจะต้องใช้ฟางกลบ บริเวณต้นกล้วยหรือโคนกล้วยทั้งหมด เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะให้ น้ำได้ซึมซับไปเรื่อยๆน้ำจะได้เก็บฟางจะได้เก็บน้ำแล้วก็สามารถที่จะซึมซับไปได้ตลอด แล้วก็มันค่อยซึมซับซึมซับแล้วก็ทำให้เกิดความชื้นเมื่อเกิดความชื้นเสร็จ ต้นกล้วยเหล่านี้มันก็ จะไม่แห้งพื้นดินตัวนี้มันก็จะ ฉ่ำอยู่ตลอดเวลาเมื่อฉ่ำตลอดเวลามันก็สามารถซึมซับ เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ในการบำรุงดูแลต้นกล้วยได้ค่อนข้างจะดีนะครับนี่คือต้นกล้วยของ ต้นกล้วยน้ำว้าของหมู่บ้านนะครับของคนทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นทำไม เราต้องมีวิธีในการที่จะ ดูแล ต้นกล้วยเพราะว่าต้นกล้วยเนี่ย ทำอะไร ถ้าเราอยากจะกล้วยกล้วยทำแบบกล้วยกล้วยได้เนี่ยเราก็จะต้องกินกล้วยหรือปลูกต้นกล้วยมันจะได้กล้วยกล้วยทำอะไรคิดอะไรทำอะไรมันก็จะกล้วยกล้วย เขาว่าอย่างนั้นนะ มันเป็นภาษิตของเขาเพราะฉะนั้น ใครที่ต้องการทำอะไรประสบผลสำเร็จแบบง่ายไม่ยากไม่ลำบากก็ต้องกินกล้วยกล้วยกินกล้วยเยอะๆแล้วกล้วยก็จะช่วยให้เรานั้นทำอะไรก็สำเร็จแบบกล้วยกล้วย